titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ นาและเสี่ยวจานได้ต่อสัญญาและยกระดับความร่วมมือแล้ว เสี่ยวจานได้ทำหน้าที่เป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกของนา และยังเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลก คนแรกของนาอีกด้วย หลังจากที่เสี่ยวจานได้ประกาศความร่วมมือ ในฐานะโฆษกแบรนด์ระดับโลก ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จากนั้นร้านนาก็ถูกแฟนๆของเสี่ยวจานกว้านซื้อจนหมดสต็อก สินค้าในสไตล์เดียวกันของเสี่ยวจาน ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ ก็เป็นการเร่งรีบซื้อจากแฟนๆอย่างบ้าคลั่ง และถ้าพวกเขาต้องการซื้อ พวกเขาจะต้องต่อสู้ด้วยความเร็วมือของพวกเขา และถ้ามือของพวกเขาช้า พวกเขาก็ไม่สามารถคว้ามันได้ นี่คือมูลค่าทางการค้าสูงสุดของเสี่ยวจาน เสี่ยวจานร่วมมือกับนา มาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว และยอดขายผลิตภัณฑ์ของนา ก็ยังดีมากอย่างน่าประหลาดใจ ว่ากันว่าดีกว่าปีก่อนๆ และดีกว่าปีแรกที่เปิดตัวอีกด้วย เสี่ยวจานสมควรที่จะเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ที่เดินได้อย่างแท้จริง ร้านค้าออฟไลน์ต่างก็ยุ่งจนไม่มีเวลากินข้าว พนักงานขายบอกว่า วันนี้ออเดอร์ออฟไลน์ล้นเลย งานยุ่งมาก ขอโทษเพื่อนๆด้วย ที่สั่งแล้วยังไม่ได้ตอบกลับ เพราะของหมดเกลี้ยงเลย ฉันยุ่งมากจนไม่มีเวลาเก็บของออนไลน์ และยังมีของกุ้งที่ยังไม่ได้เก็บอีกเยอะมาก ชาวเน็ตบอกว่า วันนี้มีส่วนลดพิเศษด้วย และรับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เซ็นสัญญา หรือต่อสัญญา ถือเป็นดีลที่ดีที่สุด ชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่า วันนี้ราคาดี ผมจะตุนพิเศษบ้าง เสี่ยวจ้านจับมือกับนาปีที่สามแล้ว แต่ยอดขายทั้งออนไลน์ และออฟไลน์ยังน่าทึ่งอย่างมาก ดูร้านค้าออฟไลน์ที่ล้นหลาม และอัดแน่นไปด้วยผู้คน พนักงานขายบอกว่า แพ็กเกจด่วนแทบจะไม่สามารถรองรับได้ หลายคนถึงกับอุทานว่า แฟนๆพี่รวย นี้คงจะรวยและสวยจริงๆ พลังแห่งการรับรองของเสี่ยวจาน แผ่กระจายไปทั่วโลก ในความเป็นจริง ไม่จำเป็นต้องมีคำว่าสากล เพราะอิทธิพลของเขาก็มีอยู่ทั่วโลกแล้วเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ แม้ว่าจะไม่มีคำว่าระดับโลก แต่ทุกแบรนด์ก็ได้รับการโฆษณาไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังผลักดันความนิยม และยอดขายของแบรนด์ทั่วโลก และยังขยายฐานผู้ใช้แบรนด์ไปทั่วโลกอีกด้วย เขาเป็นโฆษกที่แท้จริง และเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถขยายอิทธิพล ของแบรนด์และฐานลูกค้าไปทั่วโลกได้ โฆษกได้รับการคัดเลือกมาแล้วอย่างดี คุณภาพของผลิตภัณฑ์นานั้น ก็ยอดเยี่ยม และแฟนๆของเสี่ยวจาน ก็มีอำนาจในการใช้จ่ายที่แข็งแกร่งมาก และพร้อมจะไปหาเขาในทุกทิศทาง เขามีแฟนคลับมากมาย และผลิตภัณฑ์ที่เขารับรองก็ดี ซึ่งก็ได้รับการวิเคราะห์แล้วมาจากเสี่ยวจาน และทีมงานของเขา เพราะเขาจะไม่ทำร้ายผู้บริโภค และแฟนๆของเขา แน่นอนว่ามีคนซื้อมากขึ้น และพนักงานขายได้แจ้งว่า ขออภัยต่อสมาชิกในครอบครัว เนื่องจากกิจกรรมจำกัดเวลา นาบิ๊กไวท์เค้ก จึงถูกยกเลิกชั่วคราว และเนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดในการตั้งค่า คูปองเงินอุดหนุนของแพลตฟอร์ม เราจะแจ้งให้คุณทราบ และฉันจะรอให้คุณเข้าสู่อินเทอร์เฟซนั้น ได้อีกครั้งในคืนนี้ เมื่อก่อนแฟนๆของเซียวจ้าน ต่างก็อิจฉาดาราหนัง เป็นที่เข้าใจได้ว่า ในเวลานั้นเซียวจ้านยังไม่ได้เริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ แต่ณเวลานั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถได้รับการติดต่อ ให้ถ่ายทำหนังดีๆ แต่จังหวะของเขาไม่ดีเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากโรคระบาด โปรเจกต์ดีๆจริงๆ จึงยังไม่ได้รับการเปิดตัว เลยยังไม่ได้เริ่ม เพราะในช่วงโรคระบาด โรงหนังค่อนข้างซบเซามาก ทำให้เขาหมกมุ่นอยู่กับการแสดงละครเวที และถ่ายทำซีรีส์มาสามปีแล้ว เขาดีมาก ฉลาด ใจเย็นและอดทน เขาเป็นนักแสดงที่ดีมากจริงๆ หลังจากเหตุการณ์โรคระบาดในปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็ได้รับบทบาทเป็นก๊วยเจ๋ง คนส่วนใหญ่คิดว่าคนทำหนังต้องการยึดธุรกิจและตลาดกระแสหลัก ในปี สองพันยี่สิบ ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มมีส่วนร่วมกับเซียวจ้าน กระแสหลักและธุรกิจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ซึ่งอาจไม่นับจูเซียนกระบี่เทพสังหาร ที่ครั้งแรกเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยผู้กำกับชื่อดัง และการลงทุนก็ไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ แต่เซียวจ้านก็สามารถทำกำไรให้กับบริษัทได้อย่างมหาศาล เช่นเดียวกับดาราฮ่องกงและไต้หวัน รวมถึงบนจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อถึงจุดสูงสุด พวกเขาจะได้พบกับผู้กำกับชื่อดัง แฟนๆของเซียวจ้าน รู้สึกขอบคุณผู้กำกับฉีเคอ จากก้นบึ้งของหัวใจ เขาคือผู้เบิกทางครั้งใหม่ให้กับเซียวจ้าน ถ้ามีผู้กำกับชื่อดังคนแรก ก็จะมีคนอื่นๆ และคนต่อๆไป ผู้กำกับชื่อดัง และผู้กำกับหน้าใหม่ที่โดดเด่น จะพลาดนักแสดงซูเปอร์สตาร์ที่โดดเด่น เช่นนี้ได้อย่างไร ผู้กำกับฉีเคอ ไม่ได้สร้างภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ มาหลายปีแล้ว ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีหนังที่จะถ่าย แต่เป็นเพราะไม่มีใครที่เขาคิดว่าเหมาะสม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงไม่อยากถ่ายทำ เขาจะมาทันทีที่จงอิง ผู้ได้รับอนุญาตให้เลือกนักแสดงของตัวเอง กำลังให้ความร่วมมือกับมังกรหยก เขาบอกว่าความเสื่อมถอยของหนังศิลปะการต่อสู้ เป็นเพียงเพราะนักแสดง แสดงไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องไม่มีตลาด นอกจากนี้แล้ว ยังมีผู้กำกับที่ไม่มองหา นักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม จริงๆแล้ว ก็มีไม่กี่คนที่ผู้กำกับที่จะเต็มใจ ที่จะมาที่จีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อค้นหาดารา มาถ่ายหนังศิลปะการต่อสู้สัก สองสาม คน ในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ นี่อาจเป็นความประทับใจ ที่คนส่วนใหญ่มีนักแสดงชายเสี่ยวจาน เมื่อเห็นเสี่ยวจาน พวกเขาก็อยากจะบอกว่า เอามาให้ฉันสิ เขาบังเอิญได้พบกับเสี่ยวจาน ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด นี่ไม่ใช่แค่โชคของผู้กำกับ และโปรดิวเซอร์เหล่านี้เท่านั้น แต่ยังเป็นโชคของผู้ชม และแฟนๆของเขาอีกด้วย อารมณ์ของเสี่ยวจ้านดีมาก เขามีบุคลิกที่แข็งแกร่ง ทักษะการแสดงของเขาค่อนข้างดีมาก และมันเข้ากับสุนทรียภาพของพวกเขา ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จู่ๆนักแสดงหนุ่มเซียวจ้านก็กลายเป็นประเด็นร้อนและถูกพูดถึงกันอย่างดุเดือด ไม่เพียงแต่ชาวเน็ตเท่านั้น แต่สื่อใหญ่ๆก็ได้ออกมาพูดถึงสิ่งนี้อีกด้วย เนื่องจากเซียวจ้านได้โพสต์บนโซเชียลว่าโปรดหยุดนั่งยองๆได้แล้ว ผมสวมเสื้อผ้าชุดเดิมๆ ไปและกลับจากที่ทำงานทุกวัน ดังนั้นผมจึงไม่ต้องเสียเวลาดูและรบกวนความสงบเรียบร้อยของสาธารณะ โปรดเคารพผู้อื่นและเคารพตนเอง และสตูดิโอของเซียวจ้านยังได้ออกแถลงการณ์ว่าตั้งแต่เซียวจ้านเข้าร่วมแสดงในละครเรื่องใหม่ พฤติกรรมการถ่ายทำและการนั่งยองๆที่เกี่ยวข้องบางอย่างก็เริ่มรุนแรงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่รบกวนความคืบหน้าของทีมงานอย่างจริงจังเท่านั้น แต่ยังได้ส่งผลกระทบต่อแขกคนอื่นๆของโรงแรมอีกด้วย ชาวเน็ตบางคนได้ออกความเห็นหลังจากดูว่าควรเคารพกันและกัน ไม่ดูไม่ถ่ายรูปลับ ดังที่เราทุกคนรู้ดีว่าซาแซงไม่ใช่แฟนคลับ และเซียวจ้านจะต่อต้านการถ่ายภาพของตัวแทนของซาแซงอย่างแข็งขัน และปฏิเสธปาปารัสซี เซียวจ้านและสตูดิโอมีทัศนคติที่ชัดเจน ต่อต้านการนั่งยองๆ หรือพฤติกรรมการถ่ายทำใดๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อการทำงาน และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสาธารณะ และเหตุผลที่เซียวจ้านประกาศจุดยืนนี้ เพราะเขากำลังจะถ่ายทำฉากกลางแจ้ง ปรากฏว่าหลังม่านสีเขียวของพวกเขา ม่านสีเขียวก็ขาดเป็นรูๆ หลายรูมาก และมีเจ้าหน้าที่หลายคน นอนอยู่บนพื้น เพื่อดูและถ่ายจากด้านล่าง มันเป็นเรื่องจริงที่ดูอุกอาจมากเล็กน้อย เซียวจ้านได้สวมเสื้อผ้าชุดเดิมไปและกลับ จากที่ทำงานทุกวัน ตั้งแต่เริ่มถ่ายทำละครเรื่องใหม่นี้ ด้วยวิธีนี้เขากำลังต่อต้านซาแซงที่ถ่ายทำอย่างไม่มีขอบเขต เขาได้แสดงทัศนคติของเขาอย่างชัดเจนมาก ตอนที่เขาไปเหิงเตี้ยนครั้งแรก มีรถติดตามเขาถึงหกคัน เรียกได้ว่าเขาไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน นอกจากงานแล้ว ชีวิตส่วนตัวของเขายังมีสายตานับไม่ถ้วน จ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าเขาถูกจำกัด และยังคงถูกพิจารณาจากผู้คนมากมาย เซียวจ้านเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่า เขารู้สึกอิจฉาเพื่อนๆของเขา เขาอยากไปเดินเล่น ดูหนัง และนั่งรถไฟใต้ดิน แต่เขาก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวนผู้อื่น เพราะทุกๆที่ที่เขาไป จะมีคนนับสิบนับร้อยคนที่นั่น มุ่งถ่ายรูปของเขา ซึ่งอาจทำให้การจราจรติดขัดได้ แม้แต่ไปดูภาพวาดขนาดใหญ่ของเขาที่เซี่ยงไฮ้ เขายังต้องแอบไปตอนกลางคืน และรอดูว่าคนเริ่มจะหมดแล้วหรือยัง ในสนามบิน เขารู้ว่าแฟนๆรอต้อนรับเขาอยู่ แต่เขาก็เกรงว่าจะทำให้คนที่สัญจรไปมา ได้รับความเดือดร้อนไปด้วย เขาก็เลือกที่จะไปอีกทาง และให้เจ้าหน้าที่ของเขามาบอกแฟนๆว่าเขารับรู้แล้ว และขอบคุณทุกคนมาก เซียวจ้านพูดหลายครั้งว่า เขาหวังว่าเราจะได้พบกันในโอกาสที่เป็นทางการ แฟนๆไม่จำเป็นต้องเงยหน้าขึ้นมอง แต่เขาจะก้มลงเพื่อขอบคุณ อันที่จริง เซียวจ้านรักและเคารพแฟนๆของเขาเป็นอย่างมาก ในโอกาสที่เป็นทางการและสาธารณะ เขาจะทักทาย โค้งคำนับเสมอ เช่นเดียวกับความรักและความเข้าใจที่เขามีต่อแฟนๆ และความรักสองทางที่เขามีต่อเรา ซาแซงได้ล้อมเขาไว้ทั้งวัน ถ่ายภาพของเขาตั้งแต่เช้ายันค่ำทุกวัน เขาก็ลำบากมากแล้ว อันที่จริง พวกเขาควรปล่อยให้เขาได้พักผ่อนบ้าง ในวันที่อากาศร้อนกว่า ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ องศา มันร้อนมาก แต่เซียวจ้านยังต้องใส่เสื้อกันหนาวตัวหนา เขาควรเมตตาตัวเองมากกว่านี้หรือไม่ เขาได้ถ่ายทำวล็อกและกิจวัตรประจำวันต่างๆ เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น และให้เราได้เห็นเขาในชีวิตประจำวันของเขา เมื่อมองดูศิลปินคนอื่นๆ พวกเขาต่างก็แต่งตัวสวยๆ หล่อๆ เวลาไปและกลับจากที่ทำงาน และพวกเขาก็ได้โพสต์รูปของกันและกัน แต่เซียวจานต้องสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกันทั้งไปและกลับ จากที่ทำงานทุกวัน และไม่สามารถบอกได้ว่าวันนี้เป็นวันไหน เพียงเพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนไล่ตาม ขัดขวางรถ กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน และครอบครองทรัพยากรต่างๆ เพื่อสร้างปริมาณการเข้าชมจำนวนมาก ที่แสดงถึงผลประโยชน์อันมหาศาล มีตัวแทนจำนวนมากเกินไป ที่ต้องการสร้างรายได้จากหนุ่มหล่อ คำพูดของเซียวจ้านนั้นฉลาดมาก ประการแรก เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในข้อพิพาทที่ผู้อื่นจงใจสร้างขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองต้องอับอาย อย่างที่สอง เขาเปิดเผยว่างานของเขาหนาแน่นและเข้มข้นมาก และเขาถูกกลุ่มซาแซงปิดล้อมอยู่ตลอดเวลา ข่าวลือเกี่ยวกับเขากำลังจะชนะได้ด้วยประโยคนี้ ประการที่สามก็คือ การปกป้องทีมงานและงานรักษาความสงบเรียบร้อยของสาธารณะ และในขณะเดียวกันก็รักษาหน้าปาปารัสซีด้วยคำว่าเคารพตัวเอง ประการที่สี่ เนื่องจากเขากำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ เป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้าเพื่อลดพฤติกรรมที่รบกวนความสงบเรียบร้อยที่สนามบินอีกด้วย งานมิลานแฟชั่นวีคใกล้เข้ามาแล้ว และเสี่ยวจานจะปรากฏตัวร่วมกับทอนในตอนเช้า ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และจะเข้าร่วมกับแบรนด์กุชชี่ในตอนบ่าย ล่าสุดค่ะ ทอดได้โพสต์อย่างเป็นทางการแล้วว่า การเข้าร่วมของโฆษกแบรนด์ระดับโลก เสี่ยวจ้าน Ready for Tod's ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาปักกิ่ง ของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เสี่ยวจ้านจะเข้าร่วมงานของ Tod's สองพันยี่สิบสี่ Autumn and Winter Series Fashion Show และเพลิดเพลินไปกับการเปิดตัวครั้งใหม่ ของผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์คนใหม่ มาเตโอ แทมบูรินี จะเปิดตัวบทใหม่ของเขากับโฆษกแบรนด์ระดับโลก และตารางงานของเสี่ยวจาน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เสี่ยวจานจะออกเดินทางจากเหิงเตียน ไปยังเซี่ยงไฮ้ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลาตีหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาปักกิ่ง เสี่ยวจานจะออกเดินทางจากสนามบินผู่ตงเซี่ยงไฮ้ เพื่อบินไปยังสนามบินมันเพนซามิลาน ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เซียวจ้านจะเข้าร่วมชมการแสดง มิลานแฟชั่นวีคของ Tod's ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เวลาไทย และรับชมการแสดงของกุชชี่ที่มิลานแฟชั่นวีคในเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาไทย หลังจากนั้นเซียวจ้านจะเดินทางกลับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาไทย ออกจากสนามบินมิลานมันเพนซา เพื่อบินไปยังเซี่ยงไฮ้ผู่ตง ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เซียวจ้านจะเดินทางถึงสนามบินเซี่ยงไฮ้ผู่ตง ในเวลาตีห้านาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาปักกิ่ง และ วาย เอส แอล ก็ได้เริ่มต้นการเดินทาง แห่งการดูแลผิวอย่างเข้มข้น กับโฆษกแบรนด์ระดับโลกเซียวจ้าน ที่สามารถทลายขอบเขตทั้งกลางวัน และกลางคืน ที่สำคัญก็คือโฆษกหน้าตาดี หน้าเป๊ะ และหล่อมากๆจนอยากจะกรี๊ด และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ